ก็วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลาประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เริ่ม นะครับ หมัก อี เอ็ม น้ำ อี เอ็ม ผสมกับน้ำเปล่านะครับ กากน้ำตาล แล้วก็มะพร้าวกากมะพร้าวสับกลาง แล้วก็ อาหารวัว หนึ่งกิโลต่อถัง นะครับ อาหารวัว โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกิโลต่อถัง แล้วก็ใส่ กากมันกากมันสดนะครับ ถังละ สิบกิโล นะครับ ก็ทั้งหมดวันนี้ ก็ลงไป หกถังนะครับ ขยายเพิ่มกำลังการผลิต นะครับ ก็ถังหนึ่งก็จะให้ผลผลิตอยู่ที่ หก หรือเจ็ดโล ต่ำๆเลยก็ห้าโล อย่างไม่ได้เลยนะครับ ห้าโล แต่ก็ อาจจะหกโลหน่อยๆ หรือบางทีถ้าสมบูรณ์หน่อยก็เจ็ดโล นะครับ ต่อถังนะครับ ก็ ประมาณสักวันที่ สิบ มีนาคมก็จะคัดแยกพ่อแม่พันธุ์ออกจากหกถังนี้นะครับ ขยายเพิ่มกำลังการผลิต นะครับ ชุดนี้ สามถังนี้ก็ เดี๋ยวประมาณ วันที่ ห้าก็จะเอาพ่อแม่พันธุ์ออก นะครับ วันที่ห้า แล้วก็ขยายรอบต่อไปเป็นรอบสุดท้าย พ่อแม่พันธุ์ก็จะหมดอายุขัย นะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ ก็จะหมักไว้ก่อนนะครับ ให้มันคลายแก๊สก่อน นะครับ แล้วค่อย ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยเอากาบมะพร้าวสดใส่ ปิดหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ บวกกับ กาบมะพร้าว กาบมะพร้าวที่เป็นแบบนี้ครับ แช่น้ำแล้วครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืน หมาดๆ ให้มันหมาดนะครับ แล้วก็ ค่อย ใส่ลงไป เพิ่มในกาบ กาบมะพร้าวสดนะครับ